กิลเบอร์โต รามิเรซ ไจโอเปตายา จะเป็นคู่ชกที่สูสี โดยล่าสุดนั้นคริส บิลแรมสมิธนักชกชาวอังกฤษในวัย 34 ปี คู่ปรับเก่าของทางซูโดรามิเรซ ซึ่งในไฟต์ล่าสุดเขาแพ้คะแนนเอกฉันท์ให้กับทางรามิเรส ในการชกชิงแชมป์ WBA และ WBO ในรุ่นครุยเซอร์เวทเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาได้ออกมาวิเคราะห์ถึงศึกล้มแชมป์ในรุ่นครุยเซอร์เวทระหว่างทางกิลเบอร์โต ซูโดรามิเรซ เจ้าของแชมป์ WBA และ WBO กับทางไจโอเปตายา แชมป์ IBF ว่า ผมไม่รู้ บิลแรมสมิธกล่าวเมื่อถูกถามว่าใครจะชนะ ผมคิดว่าใครจะช่วงชิงจังหวะในช่วงยกแรก ๆ ได้ ซูโดเขาเป็นนักชกที่ฉลาดมาก แต่โอเปตายาก็เก่งมาก เก่งในด้านเทคนิค เขามีเท้าที่ดี และผมคิดว่าเขาต้องมีเท้าที่ดีเพื่อเอาชนะซูโด ผมคิดว่าเท้าที่เร็วและรักษารูปร่าง และอะไรแบบนั้นเป็นสิ่งสำคัญ นั่นคือวิธีที่เขาโอเปตายาจะเอาชนะซูโดด้วย footwork ที่ดีของเขา คริส บิลแรมสมิธกล่าวสำหรับทางไจโอเปตายา เขาจะกลับมาขึ้นชกอีกครั้งที่ออสเตรเลีย ในวันที่ 8 มกราคมที่จะถึงนี้ โดยเขาจะพบกับทางเดวิดเนียกา ขณะที่ทางกิลเบอร์โต รามิเรซ เขาเพิ่งเอาชนะคริส บิลแรมสมิธเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งทำให้เขารามิเรซคว้าแชมป์โลกในรุ่นครุยเซอร์เวทของ WBO และ WBA อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งในปี 2025 การชกล้มแชมป์โลกในรุ่นครุยเซอร์เวทของทางกิลเบอร์โต ซูโด รามิเรซ เจ้าของแชมป์ WBA และ WBO กับทางไจโอเปตายา แชมป์ IBF ในรุ่นครุยเซอร์เวทจะถือว่าเป็นไฟท์ที่ยอดเยี่ยมไฟท์หนึ่งในปี 2025 ก็ว่าได้นั่นเอง